สวัสดีครับผม ฝนมาสองยายหลานก็เล่นสนุกใหญ่เลยครับผม คุณยายสาวน้อยกับน้องไดมอนด์นะครับผม เจอน้ำฝนก็เล่นใหญ่เลยสองยายหลานของเรานะครับผม เย็นสบายใหญ่เลยนะคะสองยายหลานนะ เล่นน้ำฝนใหญ่เลยนะ มาสนุกใหญ่เลย กวนยายทำไมล่ะลูก ดูทำสิดูทำสิ ดูยกเท้าใส่ยายอีก เล่นน้ำฝนเย็นสบายเลยนะนั่นนะ นะ หนูทำอะไรลูกหนูทำอะไรนะอ๋อย ขุดดินจะเอาดินหน่อย จะเอาดินเล่นนะลูกนะ โอ้ยทำอะไรนะ ยายบอกยายทำด้วยสิยายเล่นด้วย ยายขอด้วยสิโคลนน่ะยายชอบนะ หนูก็ไปกวนแต่ยายเลยหนูน่ะฮะ ไปกวนแต่ยายเลยนะลูกนะ กวนยายกวนยายลองยายกวนคืนนะลูกนะ มาเล่นสนุกเลยนะสองยายหลานของเรานะครับผม ฝนก็ตกเล่นสนุกเย็นสบายเลยนะครับผม นะ ยายจับหัวแล้วนะ ยายบอกยายจับหัวก่อน นี่มาจับทำไมหนูไม่ให้จับนะ นอนอีกแล้วอะไรเนี่ยหนูก็จะนั่งนอนเล่นเลยดอก สนุกนะหนูกำลังสนุกเลย นั่งเล่นใหญ่เลยนะลูกสาวนะ นั่นไงนั่นไง มาเล่นทีมฝั่งโน้นแล้วเอามาให้มา ดูสิสู้ยายเฉยเลยเล่นกับยายอย่างเดียวเลย โอ้โห อารมณ์ดีใหญ่เลย วิ่งเล่นเลยนะลูกนะ นะฮะยายบอกมือมาข้างหน้าหน่อย นะ นะไปแล้วเล่นอีกแล้วโอ้ยโอ้ย นะยายจะจับทีบนั่นแน่มาจับหนูทำไมหนูไม่ให้จับ <laughs> นั่นนะสนุกใหญ่เลยทีนี้นะเอา เล่นสนุกใหญ่เลยนะลูกนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาทำอะไรนะทำอะไรนะ ทำอะไรนะทิ่มหัวทำไมล่ะลูกหืม น้อยมุดดินจะมุดดินไปไหน <laughs> มันจะมุดดินดำดินไปเลยนะลูกนะ อืม สนุกใหญ่เลยนะคะลูกสาวนะ ก็ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสองยายหลานของเราด้วยนะครับผม หลานสาวไดมอนด์นะครับผม กับคุณยายสาวน้อยของเรานะครับผมวันนี้ก็ฝนตกอีกเช่นเคยนะครับผม เมื่อคืนก็ตกนะครับผมวันนี้มาตอนบ่ายก็เล่นอีกแล้วนะครับผม เล่นกันก่อนเลยสองยายหลานนะฮะ ฝนตกเล่นใหญ่เลยนะคะ ยาย ปล่อยเลยไม่เล่น นี่จับหางหนูทำไมหนูบอกไม่ให้จับหาง คุณยายจับแต่หางหนูน่ะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสองยายหลานด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม และกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม พ่อขานก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะผมที่ติดตามนะผมที่เข้ามารับชมนะครับผม เล่นใหญ่เลยนะครับลูกสาวของเรานะครับผม ฝนมาหนูก็เล่นสนุกเลย นะสนุกใหญ่เลยนะครับ เอาอย่าทำอะไรฝั่งโน้นนะอย่าทำอะไร เอาทำอะไรนะ หนูทำอะไรนะ โอ้ย ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกับสองยายหลานของเรานะครับผม พ่อขานก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ